จันทบุรีเปิดอบรม Train the Marker ทรี ย่านตลาดพลอย สู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ Train the Marker ทรี ที่จัดโดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจและสร้างสรรค์หรือสสส เพื่อเสริมศักยภาพบุคลากรท้องถิ่นและขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของจังหวัดจันทบุรีค่ะโครงการนี้มุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้เข้มข้นพร้อมสร้างเครือข่ายผู้ขับเคลื่อนเทรนที่สามารถนำความรู้ไปใช้พัฒนาย่านและเมืองสร้างสรรค์ให้ได้จริง สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้ดำเนินการสำรวจสินทรัพย์และกำหนดวิสัยทัศน์สอดคล้องกับบริบทพื้นที่โดยเลือกจังหวัดจันทบุรีเป็นพื้นที่นำร่องค่ะในการใช้หลักสูตร Train the Markers ทรี โดยปีนี้โครงการเน้นพัฒนาย่านตลาดพลอยให้เป็นย่านวัฒนธรรมการค้าการเรียนรู้และการพัฒนาพลอยที่มีชีวิตค่ะซึ่งคาดว่าจะสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจและเพิ่มมูลค่าให้อัญมณีของจังหวัดในระยะยาวค่ะ